สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่าน เข้าสู่ช่อง O Oracle Tarot นะคะ วันนี้นะคะเรามาเป็น pick a card สั้นๆ ในหัวข้อที่ว่า ชีวิตความปังในอีก สอง เดือนนะคะ คุณในอีก สอง เดือนนี้คุณจะมีความปังปุริเย่ในเรื่องใดนะคะ ก็มาเป็นคลิป pick a card สั้นๆนะกันนะคะ ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานเลือกไพ่กันได้แล้วไปเจอกันในแต่ละกองไพ่กันได้เลย มาค่ะทุกคนค่ะชาวกองที่หนึ่งนะคะ เรามาดูกันว่าอีกสองเดือนชีวิตสุดปังปุริเย่ของคุณจะคือเรื่องใดนะคะ ในอีกสองเดือนข้างหน้านะ เรามาดูกันนะคะ เรามาดูกันเลย อย่าลืมกดติดตามเป็นกัลยาณมิตรช่องกันนะคะ ทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะ ชีวิตอีกสองเดือนของคุณจะปังปุริเย่ในเรื่องใดคะชาวกองที่หนึ่งนะคะ ชาวกองนี้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเป็นคนมีความสุขมากๆนะคะ เป็นคนมีความสามารถมากๆ อาจจะสวยหล่อแซ่บสถานสวง เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องของการงานแล้วก็การเรียนมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่อาจจะมีราศีเมษนะคะ อาจ อา อาจจะเป็นชาวราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ธนูนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจออบขออภัยค่ะ แล้วก็มีอาจจะเป็นชาวราศีพฤษภด้วยนะคะ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น บางคนก็คือไปร่วมประกอบพิธีกรรมทางศาสนา เช่น เอ่อ ทำบุญบ้าน ทำบุญ เอ่อ ขึ้นบ้านใหม่ หรือว่า เอ่อ ไปงานแต่งงานใคร อาจจะเป็นเฒ่าแก่ฝ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาวอะไรอย่างนี้นะคะ บางท่านเนี่ยก็อยู่ในจุดที่มีความสุขมากๆ เลือกทำกันในคุณงามความดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีคู่อยู่แล้วหรือแต่งงานแล้วเนี่ย คุณหรือคู่ของคุณดูเป็นคู่แท้คู่มิตร คู่กัลยาณมิตรที่ดีกันมากๆเลยนะ เรามาดูชีวิตสุดปังกันนะคะ อุ๊ย ชีวิตสุดปังในอีกสองเดือนข้างหน้า ใครรอคอยเรื่องความมั่นคงทางด้านการงาน การประกาศข่าวดีเข้าบรรจุเข้ารับองค์กร เข้าไปเรียนศึกษาต่อในที่ไหนคุณจะได้รับคำสั่งเหล่านั้นค่ะ คุณมีเกณฑ์การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้งานที่มันเกี่ยวข้องกับงานที่มันเป็นความมั่นคงในอนาคต เงินอาจจะน้อยหน่อยนะคะ แต่ว่ามันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นต่อไปในอนาคตค่ะ มีความประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานที่คุณทำมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ยาวนานมากๆนะคะ แล้วก็มีความชัดเจน เอาชนะทุกอุปสรรคปัญหาได้ในเรื่องของการทำงาน ใครทำผลงาน ใครสอบ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีในช่วงสองเดือนนี้นะคะ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยใครที่มีคู่แล้วคบกันมาปีนี้ปีที่หก มีเกณฑ์ที่จะได้ลงเอย เอ่อ ความสัมพันธ์ อ่า อาจจะคุยกันไปถึงขั้นแต่งงานได้นะคะ หรือมีเกณฑ์ที่จะสานสัมพันธ์ที่มันมั่นคงมากขึ้นกว่าเดิม เช่นอาจจะคุยจากที่เคยคุยกันมาเรื่อยๆเนี่ย อ่า อาจจะในสองเดือนนี้อาจจะ มีความ เพิ่มสถานะ ที่มันชัดเจนกันมากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ พิมพ์น้อมนำรับพลังงานไปนะคะ หกสี่หกสี่ เทวดาประจำตัวคุณอยู่กับคุณนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวกองที่สองหรือคนที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า อีกสองเดือนข้างหน้าชีวิตคุณจะสุดปังในเรื่องอะไรนะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกัลยาณมิตรกันนะคะ ทุกคนค่ะ เรามาดูกันนะคะ ชาวกองนี้ดูเหมือนรอคอยอะไรบางอย่างมาอย่างยาวนานแล้วนะเนี่ย เรามาดูกันอีกสองเดือนชีวิตคุณจะปังปุริเย่ในเรื่องอะไร โอ้โห รอคอยจริงๆ ที่ผ่านมาเนี่ยรอคอยมาก ชาวคนที่เข้ามาเลือกกองนี้นะคะ อาจจะมีราศีกุมตุลเมถุนค่ะ พฤษภมังกรกันนะคะ แล้วก็ดูเป็นพลังงานที่ มีความอึดอัด มีความอดทน มีการรอคอย มีการวางแผนทางด้านการเงินนะคะ หรือเอ่อมีมรดกทรัพย์สินที่ผ่านมาเคยได้มรดกทรัพย์สิน หรือว่าได้รับเงินเดือนเพิ่มขึ้น หรือได้รับเงินจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ มีการ เอ่อพักผ่อนหรืออยู่นิ่งๆ เพราะด้วยความที่คุณพยายามคิดหาคำตอบกับบางเรื่องหรือบางอย่างอยู่นะคะ ชีวิตสุดปังในอีกสองเดือน คุณรอคอยการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่อยู่หรือเปล่า จะมีคนที่เป็นผู้บังคับบัญชา ผู้บริหารเข้ามาช่วยเหลือคุณ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดตั้งบริษัท การขยับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือคนที่คนที่ ใจดีปรึกษาได้ หรือจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เขาเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ เรื่องที่คุณรอคอย ถ้าเป็นเรื่องของการเงินเนี่ย เขาจะมี ผู้ใหญ่เข้ามาให้การช่วยเหลือสนับสนุน หรือถ้าคุณเนี่ย ไม่ได้รอคอยเรื่องการเงิน มีเกณฑ์ว่าคุณจะนำเงิน รายได้จากที่คุณใช้จ่าย จากที่คุณได้รับเนี่ยนำไปใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือองค์กรต่างๆนะคะ แล้วก็ดูเป็นพลังงานที่อีกสองเดือนข้างหน้าเนี่ยคุณจะมีความมั่นคงในฐานที่เป็นผู้นำคน ใครที่จัดตั้งธุรกิจหรือทำงาน เอ่อ เป็นธุรกิจส่วนตัวเนี่ย คุณจะได้ดีลกับคนต่างชาตินะคะ หรือ จะมีคนอาจจะเป็นคนในครอบครัวก็ได้ หรือคนทางไกลก็ได้ หรือคนที่เขามีอำนาจสูงๆอ่ะเขาเข้ามาช่วยคุณในเรื่องที่คุณรอคอยนะคะ ก็คุณรอคอยเรื่องอะไร คุณจะได้เรื่องเหล่านั้นนะ มีเกณฑ์ที่คุณจะมั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ใครค้าขายก็จะมีคนลูกค้ากลับเข้ามาทำให้คุณมีดอกเบี้ย เออทำให้คุณมีกำไรค่ะ ขออภัยนะคะ ทำให้คุณมีกำไร ทำให้คุณมีการวางแผนทางด้านธุรกิจการเงินได้เป็นอย่างดีนะ พิมพ์ สองเจ็ดสองเจ็ด ค่ะ อะไรที่คุณรอคอยเนี่ย หมดทุกข์หมดโศกแล้วนะ จะได้สิ่งดีงามแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกัน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ชาวกองที่สาม สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง O Oracle Tarot นะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกัลยาณมิตรกันนะ ชาวกองที่สามค่ะ เรามาดูกันค่ะ อีกสองเดือนข้างหน้าชีวิตสุดปังของชาวกองที่สามนะคะ ชีวิตสุดปังจะเป็นเรื่องใด อีกสองเดือนข้างหน้าชีวิตสุดปังปุริเย่ของคุณค่ะ จะเป็นเรื่องอะไรเรื่องราวใดนะคะ ชาวกองนี้นะ กองที่สามนะคะ ชาวกองนี้อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ เมษ ธนูนะคะ แล้วก็พฤษภมังกรกันนะคะ ชาวกองนี้เนี่ยเหมือนรอคอยเคยในอดีตเนี่ยเหมือนรอคอยใครสักคนหนึ่งที่เคยคุยเคยคบอาจจะเป็นอายุน้อยกว่านะคะ กลับเข้ามาพูดคุยกันหรือว่ารอคอยการเปลี่ยนงานนะคะ รอคอยในเรื่องของการลงทุนอะไรไปนะคะ ชาวกองนี้ที่ผ่านมาเนี่ยดูมีความมั่นคงทางด้านการเงินมากๆ อาจจะมีการได้ซื้อรถ ซื้อบ้าน ซื้อคอนโดนะคะ ซื้ออสังหาริมทรัพย์ ขายอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าจะได้เงินจากผู้ใหญ่นะคะ มาก้อนหนึ่งแล้วนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเนาะ ชีวิตอีกสองเดือนที่ปังปุริเย่ อื้อหือ ไพ่สองใบนี้ขึ้นมา ชาวกองนี้นะคะ คุณมีเสน่ห์มาก อีกสองเดือนข้างหน้านี่คือแบบมีเสน่ห์สุดๆ ใครโสดอยู่คุณจะได้มีคู่ค่ะ แต่โอขอเตือนก่อนว่า มันเป็นไพ่ที่ขึ้นมาว่า ถ้าคุณไม่เจ้าชู้ คุณจะเจอคนเจ้าชู้ <laughs> แล้วโอจะบอกว่า ไพ่เนี่ยแนะนำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอยู่กับคุณนะคะ มาถึงกองนี้นี่หยุดชะงักเลย ต้องแนะนำต้องบอกหน่อย คุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดใจมาก เพราะฉะนั้นต้องอยู่บนทางที่ถูกต้องนะคะ ถ้าคุณตกอยู่ในการที่เป็น choice เป็นตัวเลือกเนี่ย คุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดคนอื่นเข้ามาอีก แต่ถ้าเกิดว่า คุณเนี่ย ใช้เสน่ห์ดึงดูดใครหลายๆคนเข้ามาในชีวิต ถ้าคุณมีคู่ ระมัดระวังเรื่องคู่ของคุณเขาจะรู้นะ เพราะว่าคู่ของคุณเขาแอบส่องแอบมองแต่เขาเป็นผู้ใหญ่เขาไม่พูด เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ชาวกองนี้พลังงานดึงดูดเพศเดียวกันหรือเป็น แอล จี บี ที คิว ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพลังงานที่ชอบเพศตรงข้ามก็ไม่เป็นไรได้เหมือนกัน แต่ทีนี้เนี่ยระมัดระวังในเรื่อง หลังจากนี้ชีวิตสองเดือนจากนี้นะคะ คุณจะมีเสน่ห์มาก คุณจะดึงดูดความรักความสัมพันธ์เข้ามามากกว่าหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครมีคู่อยู่แล้วมีคนรักอยู่แล้วเนี่ยระมัดระวังให้ดีนะคะไพ่ขึ้นมาเตือน แต่ถ้าเกิดใครยังโสดก็เลือกได้เลยจ้ะบนความถูกต้องนะคะ เลือกแล้วก็ศึกษาได้เลยนะคะ เรื่องของงาน คุณจะเจองานช่องทางการทำงานที่เป็นงานคู่ควบคู่ไปกับงานประจำก็ได้ งานที่คุณชอบอะค่ะทำงานควบคู่ไปกับงานประจำ หรือคุณจะศึกษาสนใจในศาสตร์ลี้ลับ แล้วมาทำงานควบคู่ไปกับงานประจำก็เป็นไปได้ แล้วมันจะทำให้คุณมีความสุข เติมเต็มความสุขได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ ชาวกองนี้เนี่ย โอเปิดไพ่ขยายขึ้นมาให้หน่อย มีผีเร่ร่อน เสื่อมถอย แล้วก็เดินทางปลอดภัย ชาวกองนี้พิมพ์น้อมนำรับพลังงานเดินทางปลอดภัย เพราะในทุกๆขณะจิต ถ้าคุณมีสติ คุณจะเดินไปบนทางที่ถูกต้องแม้ว่าการเดินไปครั้งนั้นมันจะมีน้ำตาด้วย เป็น บทเรียนหรือ เป็นการเลือก นะคะ โดยทางที่อาจจะมีทั้งความสุขแล้วก็ความทุกข์แต่ทุกๆอย่างมันจะเป็นการเป็นบทเรียนที่ทำให้คุณเดินทางถึงเป้าหมายที่ชัดเจนและสวยงาม โดยการที่คุณเดินไปด้วยตัวคุณเอง คุณดูสิ ผีเร่ร่อนมากับเสื่อมถอยเนี่ย โอมองว่ามันเป็นพลังงานที่ มันคุยกันมากกว่าหนึ่งอะ อันนี้ขอขอพูดกันในเรื่องของความรักก่อนนะคะ มันคุยกันมากกว่าหนึ่ง แล้วมันทำให้ฉุดรั้งเราลงไปไม่เจอใครสักคนที่ดีสักทีอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไพ่อันนี้มาเตือนนะคะ ว่าถ้าคุณอยู่ตกอยู่ในสภาวะความสัมพันธ์แบบ สองสาม คน ให้คุณเลือกแล้วออกมา แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้ว่าคุณเป็นคนที่ สองสาม คนไหม คุณจะได้รู้ค่ะ แล้วโอบอกเลยว่า กองนี้นะ มีคนแอบส่องแอบมองทางโซเชียลออนไลน์ด้วยค่ะ เพราะคุณมีเสน่ห์มากๆ พิมพ์น้อมรับพลังงาน สองสามสองสาม จงปลอดภัยในทุกๆการเดินทางในเรื่องของความรักความสัมพันธ์และ การงานนะคะทุกคน แต่การงานไม่น่าจะมีอะไร คุณจะได้เจอช่องทางช่องทางทำมาหากินในทางที่คุณชอบแล้วแหละ ก็ยังไงฝากไว้เท่านี้วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวกองที่สี่นะคะ เรามาดูกันเลยว่าอีกสองเดือนข้างหน้าชีวิตที่คุณจะสุดปังปุริเย่นี่คือจะเป็นในเรื่องราวใดนะคะ หลังจากนี้สองเดือนชีวิตของคุณจะสุดปังปุริเย่ในเรื่องใด อย่าลืมติดตามเป็นกัลยาณมิตรช่องกันนะคะทุกคนค่ะ ชาวกองนี้เนี่ย อาจจะเป็นชาวราศีพฤษภมังกรกันย์กุมตุลเมถุนแล้วก็เมษสิงห์ธนูนะคะ อาอาจจะอยู่ในจุดที่เพิ่งเริ่มต้นทำงานใหม่ๆนะคะแล้วก็อยู่ในจุดที่ต้องการการพักผ่อนหย่อนใจนะคะอยู่ในสถานะที่ นิ่งในเรื่องของการวางแผนทางด้านการเงินหรือว่าการเริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆก็คือเหมือนรอดูรอหาโอกาสรออะไรใหม่ๆนะคะสักอย่างหนึ่งนะ ชาวกองนี้ในอีกสองเดือนข้างหน้าค่ะ คุณจะรู้จากเซนส์สัญชาตญาณของตัวคุณเองถ้ามันมีเรื่องอะไรให้คุณต้องตัดสินใจคุณจะเลือกบนทางที่ถูกต้อง เลือกบน ความยุติธรรมเลือกบน ตัวบทและกฎหมาย และคุณจะมี สติคิดขึ้นมาได้วืบขึ้นมาว่าแบบ เอ้ยฉันต้องตัดสินใจเลือกทางนี้ คือสรุปแล้วในอีกสองเดือนข้างหน้าชีวิตของคุณเนี่ย จะอยู่บนการที่ต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง หรือได้เข้าไปอยู่ในองค์กรอะไรบางอย่างที่คุณต้องเลือกต้องตัดสินใจ เพราะฉะนั้นเลือกบนทางที่ถูกต้องเป็นเหตุเป็นผล แล้วทุกๆอย่างจะออกมาดีนะคะ ฐานบุญคุณมีแล้วนะน้อมนำรับพลังงานหนึ่งศูนย์เก้าไปค่ะ ชีวิตคุณจะมั่นคง แล้วคุณจะเลือกแต่ความดีงามอยู่บนความถูกต้องเหตุและผล ชาวกองนี้มีเซนส์มีสัญชาตญาณอยู่แล้วในอีกสองเดือนข้างหน้าตัดสินใจ บนความถูกต้องชัดเจนตามหลักการและเหตุผลความถูกต้องได้เลยใครยื่นเอกสารไว้ในอีกสองเดือนข้างหน้ามีเกณฑ์ที่จะเรียก รับการอนุมัติต่างๆผ่านทางโซเชียลออนไลน์นะคะเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆนะก็ยังไงขอบคุณมากๆที่ติดตามช่องกันวันนี้โอลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ